สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกันว่าจริงๆแล้ว อันเป็นใครแล้วนิสัยเป็นยังไงบ้าง ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มคำถามแรกกันเลยค่ะ ไปเลย ชื่อนางสาวกัญญาพัฒน์ทองมากค่ะ ชื่อเล่นชื่ออัน อายุ ยี่สิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ เป็นคนผิวแทนนะคะ แล้วก็ผมสีน้ำตาลเข้ม ตาสีดำค่ะ ส่วนไซส์เสื้อผ้านะคะ ใส่ได้ทั้ง M และ L ค่ะ ถ้าเกิดเป็นกางเกงกับกระโปรงก็จะเป็นไซส์ L ค่ะ ส่วนแนวการแต่งกายนะคะ ก็จริงๆแล้วเป็นคนชอบใส่เสื้อยืด ถ้าอยู่บ้านใส่เสื้อยืด แล้วก็ถ้าเกิดออกไปข้างนอกก็จะใส่ทั้งแฟชั่น หรือว่าก็บางทีก็ถ้าแบบลุยๆก็ใส่เสื้อยืด แล้วก็กางเกงยีนเอาไว้ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะแนวการแต่งตัว จริงๆแต่งได้ทุกแนวนะคะ แต่ว่าส่วนมากถ้าเกิดเอาแบบที่สบายๆเลยก็ชอบใส่เสื้อยืดค่ะ เพราะมันแบบ ทำอะไรได้คล่องตัวค่ะ นิสัยส่วนตัวนะคะ จริงๆแล้ว หลายๆคนมองว่าอันเป็นคนเรียบร้อย แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้เรียบร้อยนะคะ จริงๆก็เหมือนคนทั่วไป แล้วก็ มันที่ดูเรียบร้อยอ่ะ เพราะว่าเป็นคนพูดน้อย แต่ถ้าเกิดสนิทแล้วก็พูดไม่หยุดเหมือนกันนะคะ แล้วก็จริงๆเป็นคน แบบว่า ลุยๆ ชอบเล่นกีฬาแบบผาดโผน แล้วก็ถ้ายิ่งเป็นเครื่องเล่นนะคะ เครื่องเล่นในสวนสนุกนี่แบบชอบมาก ยิ่งแบบรถไฟเหาะอะไรอย่างเงี้ย ชอบ ชอบแบบที่สุดเลยอะค่ะ จุดเด่นและจุดด้อยนะคะ ส่วนจุดเด่นนะคะ อันเป็นคนที่ทำอะไรแล้วตั้งใจ ตั้งใจทำแบบตั้งใจเลยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบทำอะไรใหม่ๆ แบบต้องทำก่อนก่อนที่จะบอกว่าตัวเองทำไม่ได้ค่ะ ถ้าเกิดทำแล้วทำไม่ได้ นั่นแหละถึงจะบอกว่าตัวเองทำไม่ได้ ส่วนจุดด้อยนะคะ จุดด้อยก็คือเป็นคนเต้นไม่เก่ง แล้วก็ พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ค่ะ บ้านเกิดนะคะ บ้านเกิดอยู่สมุทรปราการค่ะ แล้วก็ ที่อยู่ปัจจุบันก็คือตอนนี้ก็บางทีก็อยู่สมุทรปราการ บางทีก็อยู่กรุงเทพค่ะ การศึกษานะคะ ตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ คณะวิเทศศาสตร์ สาขาสื่อสารการแสดงค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นปีสามค่ะ ส่วนความสามารถพิเศษนะคะ acting ค่ะ
ดูสิ เฮ้ยใครเอากล่องอะไรมาวางวะแก เฮ้ย หรือว่าจะเป็นของขวัญวันคริสต์มาสวะแก เออ แต่มันกล่องอะไรของใครวะ ว่าของเรา เออไม่ใช่ของเรา ไปกินข้าว อ่ะ หรือว่าของเรา
แล้วก็เต้นได้นิดนึง
Boom. Yo. God. The thing goes skrrr.
แล้วก็ ทำขนม ทำอาหาร เอ่อ ขี่จักรยาน มอไซค์ แต่ว่าเป็นมอไซค์ที่เป็นแบบบิดอย่างเดียวนะคะ ถ้าเกิดเป็นแบบว่าเหยียบเกียร์ทำไม่ได้ แล้วก็ เล่นกีฬาก็มีแบดมินตันค่ะ แล้วก็แชร์บอลก็ได้พอได้ค่ะ ส่วนอาหารที่ชอบนะคะ อันดับหนึ่งในใจเลยก็คือ ชาบู อันนี้คือแบบที่หนึ่งที่หนึ่งเลยไม่เคยตกอันดับเลยอ่ะ คือแบบถ้าเกิดเราไปกินชาบูอ่ะเราก็ต้องไปกินที่เป็นแบบบุฟเฟ่ต์ใช่ไหมคะ เพราะว่า ถ้าเราซื้อมาทำเองอ่ะเชื่อได้ว่าเสียหลายตังค์แน่ๆ ถ้าเราไปบุฟเฟ่ต์ก็คือจ่ายครั้งเดียวก็คือกินจนแบบท้องแตกไปเลยอ่ะ อันนี้คือแบบ อืมที่หนึ่งเลย ส่วนอันดับที่สองนะคะก็คือ ซาซิมิหรือแบบอาหารญี่ปุ่นชอบชอบมากๆจริงๆอ่ะชาบูกับอาหารญี่ปุ่นอะแบบสูสีกันเลย แล้วก็ ถ้าเป็นกับข้าวนะคะก็จะเป็นพวกข้าวผัดกะเพรา ข้าวผัด จริงๆกินเนื้อได้หมดเลย ไม่ไม่แพ้ไม่มีอะไรที่แพ้เลยอ่ะ แบบรู้สึกแบบโชคดีเหมือนกันที่แบบว่าเกิดมาไม่แพ้อะไรเลยนะคะ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวนะคะก็ ชอบไปแบบ สวนสนุกอะค่ะ สวนสนุกไปได้หมดเลยสวนสยามหรือว่าดรีมเวิลด์ ที่แบบไปง่ายๆในกรุงเทพแล้วก็ชอบเดินห้างเพราะว่าไปตากแอร์ เออแล้วก็ ชอบไปพวกคาเฟ่ถ่ายรูปสวยๆแล้วก็มีของหวาน คือแบบ ของหวานนี่คือ ในใจเลยที่สุดในใจ ชอบที่สุดก็คือไปกิน ส่วนบทที่ชอบแสดงนะคะ ก็ ถ้าถ้าถามว่าชอบอะมันมันชอบหมดเลยอะค่ะ แต่ถ้าเกิดเอาความถนัดก็คือถนัดทางดราม่าค่ะ แล้วก็ บทที่ไม่ชอบแสดง อันนี้ก็คือจริงๆไม่มีนะบทที่ไม่ชอบอะเพราะว่า ชอบชอบทำ หลายๆอย่างอะ คือเราเราไม่ได้แบบว่าเราจะมาโฟกัสว่าเราจะทำแค่อย่างเดียวอันไหนที่เราไม่ชอบไม่ทำเงี้ย ก็คือแบบ มันมันรู้สึกว่ามันไม่โอเคแล้วก็ เราเป็นคนชอบทำ ทุกอย่างอะให้ให้มันให้มันดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ค่ะก็คือ ไม่มีบทที่ไม่ชอบ ส่วนดาราที่ชอบนะคะ มีสองคนด้วยกันค่ะก็คือพี่เปรี้ยวทัศนียา กับพี่น้ำพิสานาถค่ะ พี่เปรี้ยวทัศนียาก็คือชอบที่เขาเล่นละครเพลงแล้วก็เป็น แรงบันดาลใจให้เราลดน้ำหนักด้วยเพราะว่าเราดูที่พี่เขาลดอะแล้วแบบคือเขาเก่งมากแล้วเราอยากทำได้แบบนั้นเราก็เลยยกให้เป็นไอดอลด้านการลดน้ำหนักแล้วก็การแสดงค่ะ แล้วก็ส่วนพี่น้ำภูษานาถนะคะก็ เป็นไอดอลด้านการแสดงค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วพี่เขาเป็นคนที่น่ารักมากๆคือแบบน่ารักจริงๆอ่ะสองคนน่ารักทั้งคู่เลยค่ะก็เลยชอบ เท่าเท่ากัน เป็นไงบ้างคะเราก็รู้จักกันพอสมควรแล้วเนาะถ้าอย่างนั้นนะคะสุดท้ายนี้อันก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็คอยติดตามพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย